ค่ะสุขุสุคนเป็นจังไดเนาะจ้าสำบายดีกันบ่จ้า
มื้อนี้เมกะ
พามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าล่ะจ้าก่อนสิไปเปิดร้านเนาะค่ะมื้อนี้ได้เมนูอิหยังติดตามรับชมกันเลยจ้า
หมกหม้อหน่อไม้
ไม่ใส่หมูสามชั้นค่ะทุกคน เป็นจังใดได้ยินชื่อแล้วอยากนำบ่จ้าเอาหน่อไม้เฮ็ดเป็นเส้นก่อนเด้อจ้าถ้าหน่อมีบ่มีหน่อไม้สดหรือว่าหน่อไม้ต้มก็ใส่หน่อไม้ดองได้เลยจ้าดองตามตลาดนะคะเมแนะนำให้ไปให้ล้างล้างเสร็จแล้วก็มาเฮ็ดเป็นเส้นแบบนี้เราก็คั่นด้วยเกลือเอามาต้มแล้วก็ปั้นน้ำออกเด้อจ้าหลังจากที่เฮาต้มเสร็จแล้วหน่อไม้ปั้นจืดแล้วนะคะก็เอามาใส่หม้อแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นสิหั่นแบบใดก็แล้วแต่เลยจ้าตามสะดวกตามด้วยน้ำยานางที่เฮาปั้นไว้แล้วก็มีอ่าข้าวเหนียวนะคะแช่น้ำหรือว่าข้าวเบียร์เฮาเอามาตำจ้าแล้วก็ตำบักพริกนะคะพอหยาบๆพร้อมหอมแดงลงไปจ้าแล้วก็ตะไคร้บางคนก็สิสงสัยเป็นหยังคือบ่ตำรวมกันที่แม่เฮ็ดแบบนี้อยากให้คนที่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นอยากรู้ให้ให้รู้ว่าใส่อิหยังแหน่จ้าให้ก็เลยแบบบ่ได้ตำรวมกันค่ะถ้าผู้ใดเฮ็ดแบบว่าอยากตำรวมกันก็ได้คือกันจ้า
ก่อนอื่นก็เอา ถ้าเป็นหน่อไม้ดอง หลังจาก หลังจากนั้นเราก็มาปรุงกันเลยจ้าเมก็สิใส่น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกเฮานี่ล่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะอาหารอีสานขาดบ่ได้เด้อจ้าถ้าปลาแดกนี่แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวผงชูรสเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้องผงวิเศษนะคะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายจ้าแต่ว่าบ่ใส่เลยก็บ่แซ่บจ้า
ตามด้วยผงอ่าปรุงรสนะคะหรือว่ารสดีสิเป็นรสดีไก่หรือรสดีหมูก็ได้จ้าอันนี้ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้าอันนี้อยากใส่เพื่อความกลมกล่อมตามด้วยน้ำปลาหน่อยนึงนะคะเมย์เคยบอกไปตลอดเวลาเลยค่ะเวลาทำอาหารอย่าฟ้าวปรุงหลายๆจ้าให้ปรุงยอมๆซะก่อนจ้าก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะคะเฮาสิบ่ใส่หลายจ้าย่านเค็มค่ะถ้าเค็มนี่เอาบ่ได้เลยเด้อจ้าพี่น้องแก้ไขยากเลยจ้า
แล้วก็ตาม หลัง
จากนั้นเมย์ก็คนส่วนส่วนผสมนะคะให้อันข้าวเบียร์เพิ่นละลายจ้าเพราะว่าเพิ่นสิบ่ได้จับโตเป็นก้อนเนาะค่ะเพื่อความนัวเพื่อความแบบว่าเข้ากันจ้าเฮาก็คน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 ส่วนผสมทุกอย่างนี่ให้มันเข้ากันจ้าหลังจากที่เข้ากันแล้วเฮาก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะทุกคนแก๊สก็บ่สมประกอบดอกพี่น้องมันโดนล่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็หม้อแล่นออกก็มีจ้าหลังจากนี้เฮาก็สิปล่อยให้เพิ่นเดือดเนาะค่ะแต่ว่าอย่าป๋าถิ่มเด้อค่ะขั้นตอนนี้นะคะระมัดระวังเด้อค่ะเพราะว่าข้าวเบียร์มันสิติดหม้อเด้อจ้าต้องคนตลอดเลยจ้าหลังจากที่เฮาตั้งไฟไปเรื่อยๆนะคะก็อย่าลืมคนหม้อเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าก้นหม้อข้าวเบียร์มันสิติดหม้อเด้อจ้าน้ำก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้อพี่น้องเป็นจั่งใดจ้าสีก็เริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บแล้วเด้อจ้า
หลังจาก
หมูก็สุกเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเมก็สิใส่ต้นหอมนะคะ ผักเฮามักต้นเข้ากันเด้อค่ะ มันเข้ากันกับต้นหอมเด้อจ้ะ แล้วก็ตามด้วยผักอีตู่หรือว่าผักแมงลักนั่นล่ะจ้า แล้วก็ตามด้วยอ่าใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดแล้วก็ที่สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยค่ะก็ลูกโดดเฮานี่ล่ะจ้า ใส่ลงไปหลังจากนั้นก็คนคือเก่าค่ะ
เลยค่ะ
ให้ผักสุกนะคะ ทุกคน ให้เพิ่นสุกจักหน่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ คนดูๆเด้อค่ะอ่าหมกหม้อหน่อไม้เนาะค่ะ เฮาต้องคนดูๆเด้พี่น้องว่าซั้นมันสิติดหม้อเด้อจ้า ถ้าผู้ใดบ่รู้นี่โอ้ยปล่อยไว้นี่แล้วไปเฮ็ดแนวอื่นละแม่นไหม้แท้จ้า จากสิ่งหมู่นี้นะคะใกล้สิสุกเมก็ได้ซิมเบิ่งเด้อจ้า เมซิมเบิ่งแล้วนะคะสิรู้สึกจืดหน่อยหนึ่งเห็นบ่พี่น้องถ้ามันจืดเฮาก็สิปรุงได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าเค็มนี่โอ้ไปเติมน้ำแล้วก็บ่นัวแล้วได้จ้าพี่น้องอืมให้ระมัดระวังเด้อค่ะการเฮ็ดแนวกินนะคะบ่ต้องย้านดอกค่ะเฮาเฮ็ดกินเองเฮาปรุงน้อยๆเฮาค่อยๆปรุงเอาจ้า เมก็สิเติมปลาปลาน้ำปลาแดกใส่จักหน่อยจ้าเพราะว่าเมื่อกี้นะคะชิมเบิ่งแล้วมันอยากจืดจักหน่อยจ้าใส่แล้วบัดนี้รสชาติกลมกล่อมแซ่บแน่นอนจ้าบัดนี้สูตรนี่ละจ้าหมกหม้อหน่อไม้จ้าพี่น้องบ่ง้อใบตองแล้วค่ะซุมื้อนี้เฮ็ดอิหยังก็ได้ค่ะว่าแต่มันรวดเร็วนะคะบ่ต้องไปหาใบตงใบตองให้ยากค่ะแซ่บคือกันจ้าแถมได้จ้ำน้ำอั่วตั่วดีอีกต่างหากเป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้าผู้ใดมักเมนูนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เมแหน่เด้อค่ะแล้วก็สามารถนำไปเฮ็ดเองได้เลยค่ะแบบง่ายๆตามสูตรที่เมให้เลยสูตรนี้นะคะรับประกันความแซ่บแน่นอนอาหารอีสานนะคะหนูว่าถ้าขาดผงชูรสหรือว่าปลาร้านี่มันจะบ่แซ่บเลยเด้พี่น้องความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นอีหลีจ้าเห็นบ่ค่ะนี่ผักก็เริ่มสุกแล้วจ้าทุกคนบัดนี้เมก็สิได้ปิดแก๊สเด้อจ้ะอ๋อเมลืมบอกไปเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนแหน่เนาะจ้ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะหม้องที่พักหม้องที่เมพักหั้นมันเป็นตลาดนัดจ้ามันใกล้ตลาดนัดก็เลยสิมีเสียงแทรกซ้อนแหน่เมก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้าสุกแล้วจ้าเป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้าถ้าผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เมแหน่เด้อจ้ากะกราบขอบพระคุณสุผู้สุคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เมเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้เมลาไปก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนมากินนำกันเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ
นี่ จ้า